อ่า เราจะดูธรรมชาติไปเพื่อ ความสบายหูสบายตานะคะทุกคน ก็สวัสดี เอฟ ซี ช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ในช่องมนโอมนะคะ วันนี้ก็นะในคลิปนี้นะ พูดถึง อ่า ดำนานสักหน่อย นะ รู้สึกว่าจะเรื่องเยอะรู้สึกว่าจะเรื่องเยอะนะ อ่ะ อยากอยากจะเขาเรียกว่าอะไรอยากจะคอยแซบไปตลอดใช่ไหม คลิปนี้ก็ พูดถึงนิดนึงนิดนึงนะไม่ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ เห็นว่า อ่า เอาทองเอาอะไรมาอวดมาอ้างนะมีสร้อยอะไรนะเพื่อเสริมสง่าราศีตัวเองบ้างนะสร้อยเป็นเชือกเป็นอะไร อะไรอ่ะเดี๋ยวมันจะพันคอว่างั้น <laughs> คือเอาจริงๆนะ ถ้าถ้าพูดอันนี้เนี่ย ก็ไปเคลียร์ตัวเองด้วยถ้าพูดอันนี้นะ พูดถึงแล้วเนี่ยมีทองมีทองมีเอ่อเงินซื้อที่ซื้อทาง มี เขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้มีอันจะกินแล้วเนี่ยนะคะ ก็หันหลังไป ดูแล หันหลังไปดูแล สิ่งที่ตัวเองทำไว้หน่อยนะ มีเงินมีทองแล้วเนี่ยหัดไปใช้หนี้ใช้สินบ้าง นะ หัดไปใช้หนี้ใช้สินบ้าง คนที่ค้ำประกันเนี่ยนะ มันไม่รู้จะอะไรแล้ว ก็ก็ ก็สิว่าก็เงืดไหล เงืดไหล อ้างท่องอ้างล่ำอ้างรวยอ้าง โอ้อ้าง การอะไรกินดีอยู่ดี จดหมายเนี่ยเขาทวงมาเนี่ย นะ มันหลายรอบ ไม่ต้องถามนะว่าใครค้ำ เพราะถ้าคนไม่ค้ำคงจะไม่รู้เรื่อง ไหนๆก็ไหนๆแล้วเห็นว่ามีทองเส้น เท่าเสาเนี่ยเนาะคล้องคออยู่อ่ะไม่ต้องเอามาทำอะไรคล้องคอหุ่นเล่นๆน่ะ อย่าให้คนค้ำไม่ต้องลำบากใจเลยจดหมายมาแล้วมาอีกเนี่ย ถ้ามีขนาดนั้นแล้วเนี่ย ก็ไปใช้ซะบ้าง นะ เขาจะได้เบาบางลง คนที่ค้ำน่ะ ไม่พูดเยอะ เห็น มีแล้วนี่เห็นมั่งมีสีสุขแล้ว ก็อย่าลืมล่ะ อืม ตอนตอนไปเอานี่ตอนไปเอานี่ เพราะไม่มีถึงไปเอานะพอตอนมีแล้วน่ะก็ไปจ่ายก็ไปจ่ายเถอะ เออ คนค้ำเนี่ยคนลุกเลยเนี่ยมาซองมาทีไรเนี่ยคนลุกตลอดเลย อ่านึกออกไหมว่าใครค้ำ อ่าคงนึกออกไม่ยากนะ นะก็ว่ากันไปนะสำหรับคนที่มีเงินมีทองแล้วเนี่ยนะก็อย่าลืมแล้วกัน อย่าลืมอดีตอย่าลืมอดีต ทิ้งค้างไว้อะ และอีกอย่างหนึ่งโชว์อะไรนะ โชว์หลักฐาน อ่าไม่มีใคร ไม่มีใครไอ้ทำให้คุณเป็นทงเป็นโทษอะไรหรอกตัวคุณเองทำมาสันว่านะ เพราะว่าตัว ตัวลุงเป็นคนหาหลักฐานมามัดตัวเอง วาสันวา นะมีถุงหิ้วด้วยห้อยต้นมะม่วงด้วย คือ ตัวเองเอามาขนาดนั้นแล้วเนี่ย แต่ยังคิดไม่ออกเลยว่า เขาช่วยหาหลักฐานช่วยหาพยานหลักฐาน ถ้าคิดว่าเขาเป็นผู้ร้ายและคิดว่าเขาเป็นคนกระทำเนี่ยใครมันจะไปหาหลักฐานมาขนาดนั้น ใครมันจะไปตะบี้ตะบันหาหลักฐานขนาดนั้น นอนอยู่บ้านเฉยๆ เหมือนอะไร เหมือนคุณนายอ่ะเหมือนคุณนายที่คุณนายพูดบอกว่า ตัวเองไม่จำเป็นต้องไปหาหลักฐานหรอกนั่งอยู่บ้านเฉยๆนะแต่กับอีกบางคนเนี่ย เดี๋ยวก็มีหลักฐานอันนี้มาเดี๋ยวก็มีหลักฐานอันนี้มาก็เลยมัดตัวเอง แปลกไหมทุกคนมุมมอง หลายๆคนมองว่ายังไงนะ ไอ้ลุงเนี่ยมีอะไรนะมีถุงในถุงมีอะไรบ้างมีอันนี้ก็ หลักฐานตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เฮ้ยไปเก็บได้มาไปเก็บได้มาก็เอาก็เอามาให้ใครเอามาให้คุณนายดู เพื่อเพื่อเพื่อจะเป็นเส้นทางเสาะแสวงหาเหตุการณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มันจะเกิดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องไหมอะไรไหมเขาก็เอามา แต่ผิดกับใครคะทุกคน ผิดกับเจ้าของเรื่อง นั่งอยู่บ้านไม่หาอะไร ไม่หาไม่พอแถมห้ามอีก เออ แล้วแปลกใจทำไมจะแปลกใจทำไมบอกว่าเจ้าหน้าที่ขึ้นไป ไม่เห็นได้ไม่เห็นได้อะไรลงมาเลยไม่เห็นมีอะไรติดไม้ติดมือลงมาเลยทำไมทำไมตัวลุงเนี่ย ถึงมีอะไรหิ้วติดไม้ติดมือมาเฮ้ย มันเก่งกว่าเจ้าหน้าที่แล้วนะ ว่าสั่นวะ เหตุการณ์ขนาดนี้แล้วยังมองอะไรไม่ออกอีก ยังมอง อะไรไม่ออกเพราะว่าใจมันอคติ เอาจริงๆนะ เจ้าหน้าที่ที่คุณว่าเนี่ยเขาได้อะไรรู้ไหม เท่าที่มองดูเนี่ยนะ เขาได้อะไรนะ ได้เรื่องราว เอ่อ เรื่องเล่าเล่าเขาเล่าเล่ากันมานะแล้วเล่ากันมานะว่าเอ่อ สิ่งที่เขาได้นี่คือมีคนแก่เก็บไปเก็บฟืนมีคนแก่ไปเก็บฟืน แล้วก็เจอ ผู้ชายคนหนึ่งเดินลงมา จากเขา ผ่านมาทางบ้านน้อง สิ่งที่เขาได้มา อะไรนะ เส้นผม เส้นผมของ เมียลุง เหรอได้อยู่บนเขา ทั้งๆที่เมียลุงก็ไม่ได้ขึ้นเขา เอ้ย เอะใจบ้างสิเอะใจบ้างไม่ใช่เชื่ออะไรจนหัวปักหัวปั๊ม สุดท้ายแล้วเป็นไง เป็นไงยาย ยายยายเลยนะยายยายแก่ๆบอกว่าฉันไม่ได้เก็บฟืนนะฉันไม่ได้ไปเก็บฟืนฉันแก่แล้วจะไปเก็บฟืนทำไมลูกหลานก็มี เฮ้ย คิดดูสิอะไรที่มันเป็นเหตุเป็นผลน่ะคิดให้ออกหน่อย ไม่ใช่อคติ เออเวลาเชื่ออะไรใครเนี่ยอย่าหูดับตับไหม้หลาย พูดเดี๋ยวนี้พูดจาโอ้โหนะมันเอามัน เอามันมันน่าเกลียดก็บอกแล้ว นั่งเฉยๆจะดีกว่าเอามาพูดน่ะพอเวลาคนอื่นเขามุมมองหลายๆคนที่มองคุณว่าดีอยู่แล้วน่ะถ้าคุณไม่พูดอะไรพวกนี้น่ะ คุณก็จะดีในสายตาของเขาอยู่แล้วแหละแต่บังเอิญว่าคุณเอามาพูดแบบนี้น่ะ คือคนที่ดูเขาก็ดูออก เฮ้ยอีกคนนึงช่วยหาหลักฐานแต่ตัวเองอะ นั่งรอที่บ้าน กลัวหลักฐานโผล่ หรือเปล่า ใช่ไหมถ้ามุมมองที่คิดเนี่ยไอ้คนนึงเนี่ยขยันหาหลักฐานมาเหลือเกินขยันมาขยันมาหันมาหามา อะไรที่มันจะช่วยได้หามาหามาแต่อีกคนนึง นั่งรอที่บ้าน กลัวแต่หลักฐานมันจะมีเพิ่มกลัวแต่หลักฐานอันนี้อันนั้นมันจะโผล่ขึ้นมา เอาคิดสิ เวลาจะพูดอะไรเนี่ยนะไม่ใช่ว่าคนที่ดูตัวเองเนี่ยเขาไม่มีการศึกษาไม่มีความรู้นะ เดี๋ยวเขาก็ดูออกไปเรื่อยๆ เขาไม่ได้ชอบดูนะไอ้ไอ้เขาไม่ได้ดูหรอกที่ว่าตัวเองพูดแบบฉะฉานเนอะมึงกูอะไรนี่ด่าแบบฉะแบบฉัน อะไรแบบเนี้ย เขาดูพฤติกรรมของคุณว่าคุณแสดงออกมาหลังจากเนี้ยหลังเล่นก่อนที่จะถึงสามสิบเอ็ดเนี่ย คุณแสดงอะไรออกมาบ้าง คุณพูดพิรุธอะไรออกมาบ้าง ที่เขาดูเขาดูอันนั้น และอีกอย่างหนึ่ง ที่บอกว่า มายืมกระสอบปุ๋ยกระสอบอะไรเนี่ยเขาเอาปุ๋ยไปใส่สวนยางแล้วก็ ลุงก็เอามาขอยืมป้ามาขอยืมกระสอบปุ๋ยเอาไปปิดฝาบ้าน โอเวอร์ไปหรือเปล่าฝาบ้านเราไม่ใช่ฝาบ้านกระสอบปุ๋ย ฝาบ้านน่ะเป็นฝาบ้านป้ายไวนิล ผ้าไวนิลทั้งนั้นเลย ไม่ได้มีกระสอบปุ๋ย กระสอบปุ๋ยมันจะกันอะไรได้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีฝาบ้านแต่เราก็เออคือยังมียังมีตังค์ซื้อป้ายไวนิลแผ่นไวนิลอยู่หรอกแผ่นละร้อยสองร้อยเนี่ยก็พอซื้อมาแอมบ้านมาปิดฝาบ้านได้อยู่ คือจะพูดอะไรเนี่ยก็ให้มันอยู่ในความเป็นจริงบ้างอย่าเอาเกินจริงเอามันเอาฮา ก็บอกแล้วไอ้พฤติกรรมว่าร้ายคนอื่นเนี่ยพอได้แล้ว พอว่าร้ายคนอื่นปั๊บเนี่ยมันเข้าตัวเอง มันเข้าหาตัวเองหมดนั่นแหละ อย่าลืมนะมีเงินมีทองอ่ะ เป็นหนี้อะไรใครก็ไปจ่ายเขาไว้หน่อยคนค้ำเขาหนาวหมดแล้ว เออตอนแรกเขาก็คิดว่าคุณน่ะไม่มี แต่โชว์ขนาดนี้แล้วแสดงว่า มีเยอะแสดงว่ามีเยอะ ก็ไปดูแลหน่อยนะ แล้วก็ ยังว่าแหละหลักฐานพยานที่หามาเนี่ยเขาหามาช่วยคุณ เขาไม่ได้หามาตัวเอง คือมองมองในมุมที่มันถูกมันต้องมันน่าจะมองหน่อยอย่ามองด้วยอคติ คลิปนี้เห็นต้นข้าวไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเปิดหน้ากันจะๆแล้วกัน เพราะว่าอยากให้ดูธรรมชาติลมพัดพลิ้วๆนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวรอลุงเสือมาทำบ้านต่อ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะอย่าลืมผลิตภัณฑ์ทีพีสกินค่ะพิมพ์ แอท ทีพีสกิน Official เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะขอบคุณมาก